อย่าบอมันแขบมันนะตรที่ยาตงนีันล่นวลนวลเลยมาโอ้ยนี่ตัวผู้เหรอเนืงเนื้งเนื่งจ๋าคอนไอ้นืงหมึงกินตโดยโดยอะไรตัวเมียนุกินเหรอฮู้นี่ไข่ไขมันมีไข่กัเอ้อตนว่าอมันเต็มมอไหมอะ โคมันเต็มหม้อพอดีไหมโคมันนิดเดียว <c oughs> นะ <c oughs> อลไรนี่อะไรหน,นีมรอดสิหนีมเนาะมันอันนี้แต่เมื่อวานนี้อาะมันยืนบนด้านเลยเอาแลกข,ลก <บะ S 2> ขึ้นโขลมโต๊ะมาตรงไปไหน <c oughs> ไม่รอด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 ล่าล่าตรงนุ่มลานี่ย้อนลงมาล่าตรงหัวด,ดีล่าตรงั ขับลินละอะไรมันขับลินมันนมันแดงก็อะอะไรขับลินเนออกไปฟัดนะไอป้าเอามาเลยชมไม่ได้ทีนี่นเราชมได้เลเดียวไปฟัดมันหนุมมีคนมานั้นมาตองตองแน่ลูกลูเล็ด่มันจุ๊กจุ๊ตูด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 ู ไอ้ไอ้ถุงนี้มันไม่ใช่เมือนนงก็ไอ้หนองไรน้าฮิตเดียวเนาไม่ใช่มีเนื้อมามีมันอย่างนั้นเอออย่างนั้นนั่งคอนั่งคอนั่งคอติ๊ติติติอืมนั่นนานี่มาหนิหนิมจีบ้านนี่นี่หนิมอะลปากเธออันนี้จะมูจะมูนี่ตาอืคอยออ่ะลคลัน้กาต์ดนะแล้วเดี๋ยวมันโดเองมั้ะ อ๋อม,มันออกข้าวแต่เด้กมามันนวลร้อยนะมาตัวมันลื่นนี่ดี๋ลื่ติดมืออยู่เลยตัวมันลืน่นตัวมันลืน่น,น,ม,น,นมันด้อยเองอุ้ยมันแดง

ช่วยช่วยเขชวยไปแร้วเอา่วยให้เอาการชวยดีว่าบมมันจบเขาวเอามารยไปตัดไปยไปทุลงกัได้ขาดนั้นเลยใช่ไหมไปฮออ พูไดเลวแต่เดี๋ยวอ๋ลเมลอยู่ม่จมึอจตัวเมียเลย ได้แล้วจับได้แล้วไล่ไล่ไล่ลูกวะด้วยวัตถุเลยวนวลอะไรใส่นวลเนาะใส่ปลาอะไดินวลยงรเลยเคคอแคคอกับเคเดือยโต๊ะวะล่าใส่นวลวันนี้นะนวล คุณมาขออมต้งคิดว่ามันนั่นวะเออมันคุณอะวานันคุณอะไรนี่นวลมวลมาจองตัวนี้มือันที่คุซื้อตุ๊กตาม,มาให้ทอมดีนะจบเลยจุ๊บจุ๊บ